ขอกราบสวัสดีครับผมขอกราบสวัสดี
สวัสดีครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านผู้มีโอกาสกดไลค์กดแชร์ติดตามมาตลอดขอกราบสวัสดีผู้ที่มีโอกาสได้ ติดตามแล้วก็ดูช่อง YouTube ของบ่าวเมืองศรีเนาะ
ครับผมสวัสดีครับผม
พี่นายสวัสดีครับผม วันนี้ บ่าวเมืองศรีและพี่นายมีโอกาสมาเยี่ยมเยียนถึงอู่
ครับผม
แล้วก็จะมีโอกาสให้มาดูหกหกสี่ศูนย์โอ้วันนี้สองโมงพอดีเลย
อ
นักเรียนนักเรียนืขึ้นขึ้นโรงเรียนต้องยืนโต๊ะก่อน
ม วันนี้เรามาเข้ามายืนตรงอยู่
เอาจริงๆจริงๆ
ร้อยเอ็ดได้ครับมื้อนี้
นะ
แม่นครับผม
ไม่ธรรมดาดิ
ครับผม
ถ้าท่านจะมีโอกาสได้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 
ได้ฟังเพลงชาติ
เฮ้ย
ผมผมนี่ฟังประจำเพราะว่าบ้านติดโรงเรียน คณะครูเขาก็จะเปิดตอนเช้าทุกวันเลยถ้าถ้าวันทำการ
ถูกต้องครับผม ครับ
ก็ยืนทุกวัน เราได้ยินเพลงชาติต้องต้องยืนยืนตรงนะพี่นาย
ครับ ทำอะไรโรงเรียนก็ต้องขอความร่วมมือจาก
ไม่ไม่ได้ ไม่ไม่เราเราเราจะไปวิ่งไปเดินไม่ได้อ่ะต่อไปมาเข้าสู่งานของเรา
ผู้ใหญ่อยู่แล้ว ครับ ครับผม
ทีนี้ หกหกสี่ศูนย์คันนี้เป็นปีเก้าเจ็ด
ครับ
ปีเก้าเจ็ดคือปีสองพันห้าร้อยสี่สิบพี่นาย
อืม
ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของ หกหกสี่ศูนย์ตัวนิวเลยแหละ
ครับ
ใช้ดีมากตัวนี้นะครับแล้วก็วันนี้จะให้ดูว่า หกหกสี่ศูนย์ตัวนิวเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างแล้วทีนี้ก็จะว่าเราจะเช็คอะไรบ้างราคายังไงบ้าง
ครับ
นี่ครับดูนี่ครับปีเก้าเจ็ดเห็นไหมครับนี่เขาจะปั๊มมากับ บริษัทเลย รถคันนี้เป็นรถป้ายแดงมานะพี่นาย
ครับผม
ป้ายแดงนะครับป้ายแดงมาทั้งทั้งลำเลยคือเป็นประกอบมาจากนอก
อื
ใส่เรือแล้วมาลงบ้านเราเนี่ยเนี่ยปีเก้าเจ็ด
ม
ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับเนี่ยศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้าเจ็ด ครับมันมาดูเกียร์อ่าครับดูใกล้ๆ เนี่ยเกียร์เห็นไหมนี่ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ด นี่นะครับ ปีเก้าเจ็ด เนี่ยศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้าเจ็ดคือรหัสของมันจะต้องตรงกันทั้งรหัสหน้าแล้วก็รหัสปีเก้าเจ็ดจะได้รู้ว่ารถยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมา
ครับ
ยังไม่มีการเปลี่ยนเกียร์ยังไม่มีการเปลี่ยนปั๊ม ยังไม่มีการโน่นนี่นั่นนะครับผมเนี่ย ส่วนรหัสของเครื่องก็อยู่อยู่ตรงนี้เลยครับผมนี่มาดูครับมาดูที่นี่จะมาให้ดู เนี่ย นิวฮอลแลนด์นี่นะมาดูเนี่ยจะจะรู้ว่านิวฮอลแลนด์เป็นยังไง เครื่องฟอร์ดก็จะต่างหากแต่ว่าตัวนี้เป็นนิวฮอลแลนด์ไงเนี่ยเนี่ย หกหกสี่ศูนย์ปีเก้าเจ็ดตัว new new ทั้งคันนะครับผม new ทั้งเครื่อง
ครับ
new ทั้งเกียร์ new ทุกอย่าง เนี่ยนี่ครับดูดูได้เลยเนี่ยดูมาเดี๋ยวจะพามาดูเนี่ยมาดูไอ้ มาดูรหัสท้ายของเขาก่อน อ่ามาดูฝาไฮครับฝาไฮ นี่เห็นไหมนี่
อืม
ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแล้วก็ปีเก้าเจ็ด สะโพกซ้ายเห็นไหมครับนี่ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้าเจ็ดเห็นไหม
ครับ
เป๊ะเลยครับผมเนี่ยมาดูสะโพกขวา ตัวนี้ไปใกล้ๆตัวนี้ชัดมากเลยเนี่ย ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ดแล้วก็ปีเก้าเจ็ด นั่นหมายถึงว่าฝาไฮสะโพกซ้ายสะโพกขวาเกียร์ทุกอย่างยังมากับ บริษัททุกชิ้นเลย
อืมอืมอืม
ยังไม่มีการ สลับสับเปลี่ยนอะไรครับผม เนี่ยรถต้องเวลาเราดูรถป้ายแดงต้องดูแบบนี้
ครับ
มันจะมีรหัสทุกตัวเลยตั้งแต่ ปั๊มโซล่ารหัสเครื่องรหัสเกียร์รหัส ท่อนเกียร์รหัสสะโพกซ้ายขวารหัสฝาไฮ มันจะมาจากบริษัทเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมหกหกสี่ศูนย์นิวฮอลแลนด์ คันนี้ เสนอขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นบาทพี่นายเนี่ย
ครับผม
สี่แสนสองหมื่นบาทส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับ
รายการเช็คมากมายนะ
ครับผม
ก็จะมี ปะไปมีดหน้าให้ใหม่
ครับ
เปลี่ยนยางหน้ายางหลังใหม่นะ
ครับผม
ยางหน้าใหม่ด้วยครับผมเนี่ย จะเปลี่ยนยางหน้าใหม่
ครับ
ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่
ครับ
เบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟระบบสีแบตเตอรี่ถ้อยเสีย บังโคลนหลังคู่ใหม่
ครับ
ราคาสี่แสนสองหมื่นเนี่ย
ครับ
เยอะมาก แล้วก็จะเช็คปั๊มโซล่าให้ด้วยคันนี้ เช็คปั๊มโซล่าฉีดให้ใหม่
ครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องเช็ควาล์ว
ครับ
เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เช็คระบบคลัตช์ลูกปืนคลัตช์ตับเล็กตับใหญ่ เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายเปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ด้วยปรับเฟืองท้ายใหม่น้ำมันไฮดรอลิกใหม่สามถัง
ครับ ครับ
เยอะมาก ไม่ได้ทำเฉพาะเครื่องคันนี้เครื่องมาดีมากเลยเครื่องอย่างแจ่มเลยติดเครื่องเครื่องนิ่มมากเครื่องน่าจะใช้ได้ประมาณไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดปีคันนี้
ครับ ครับ
ใช้งานได้อีกเยอะแต่ว่าเราจะเช็คพวก คลัตช์ เช็คซีลล้อหลัง
ครับ
ซ้ายขวาปรับเฟืองท้ายน้ำมันไฮดรอลิกใหม่เช็คปั๊มแดงใหม่คันนี้ปั๊มขาวใหม่ด้วย
ครับ
คันนี้ปั๊มขาวเจ้าของเขาเป็นมาใหม่ๆเลย
ข้างนู้น
อ่าไดนามิติกของที่ห้างยังใหม่ๆเอี่ยมๆเลยปั๊มขาวใหม่ด้วยเนี่ยก็จะได้เปลี่ยนซีลล้อข้างซ้ายเปลี่ยนซีลล้อข้างขวาปรับเฟืองท้ายน้ำมันไฮดรอลิกใหม่สามถังเช็คปั๊มแดง
ครับ ครับ
นั่นแหละเห็นไหมเยอะมาก
เยอะ
ยางหน้ายางหลังไม่ไม่ธรรมดาหลายหมื่นนะ
ครับ
อ่าได้ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่เบาะใหม่หลังคาใหม่ ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ถ้อยเสียบังโคลนหลังคู่ใหม่
ครับ
รายการก็เช็คข้างในก็ตามนั้นเลยเช็คปั๊มโซล่าเช็คคลัตช์น้ำมันเครื่องกรองเครื่องเช็ควาล์ว
ครับ
เช็คเฟืองท้ายเช็คซีลล้อไม่ธรรมดา สี่แสนสองหมื่นบาท
สี่แสนสองหมื่นบาท เอฟ ซี คนไหนที่สนใจฟังแล้วเข้าใจ
เออ โทรมาจองเลย
ครับผม
เล่มพร้อมโอน
เล่มพร้อมโอน
เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน
ที่เบอร์โทร
ศูนย์แปดหกสองสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าหก ศูนย์แปดหกสองสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าหก คันนี้ถ้าจองเดือนนี้ตอนนี้เพิ่งเริ่มกรกฎาคมใช่ไหมล่ะ
ครับผม
รับรถประมาณปลายเดือนสิงหา
ครับ
ใช้เวลา ไม่เกินสองเดือน คันนี้ได้รับแน่นอน
ครับผม
สี่แสนสองหมื่นบาทส่งฟรีทั่วประเทศหกหกสี่ศูนย์ตัวนิวปีเก้าเจ็ด
ครับ ครับ
รายการเช็คยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่
ครับ
เบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟระบบสีแบตเตอรี่ถ้อยเสียบางคนหลังคู่ใหม่
ครับ
เช็คระบบบูทคอยช้างเช็คคาร์ดเช็คเฟืองท้ายเช็คชิ้นล้อเช็คปั๊มแดง
มีสองคันให้เลือก
ไม่ธรรมดา
ครับผม
คันนี้เป็นปีเก้าเจ็ด
ครับผม คันนั้นเป็นปี
อ๋อคันนั้นของเขาเป็นปีเก้าหก
เก้าหก อันนี้เก้าเจ็ด
แล้วแต่ใครอยากจะได้
แล้วแต่ใครอยาก
เก้าหกเก้า
อยาก
จะได้
เจ็ด
อ่าอยากได้แบบไหนก็ค่อยทักมา
แต่ว่าราราคาเท่ากัน
ครับผม ปีเก้าหกกับปีเก้าเจ็ดราคาเท่ากัน
เท่ากันเพราะว่ารายการรายการเช็คมันเท่ากันนะ
ราคาเช็คเท่ากัน รายการเช็คเท่ากัน
ยางหน้านี่ใช้ราคาเท่ากันยางหลังเท่ากันระบบไฟระบบสีแบตเตอรี่ตัวเสียเท่ากันแผ่นขาลูกปืนคาเท่ากันนะครับผม
ครับ รอเลยถ้าใครได้
ว้ายถ้าเรียบร้อยจะจะจ้ามากเลย
ถ้าเปรียบเทียบก็รุ่นอะไรนะอาจารย์
อ๋ออันรุ่นนี้เป็นพระสมเด็จอ่าสุดยอดแห่งความทนทาน
งานน่ะเอ้ ย ครับผม
สุดยอดแห่งการใช้ดีครับเครื่องระบบเครื่องระบบเกียร์สุดยอด
ครับ
ตัวนี้มันไม่ธรรมดานะ พวก ไอ้เฟอร์นิเจอร์นี่ครบหมดแล้วเดี๋ยวเวลาเราทำแล้วก็จะเรียบร้อยใส่ให้อย่างจ้าบเลย
ครับ
ใส่เฟอร์นิเจอร์ครบซ้ายขวาซ้ายขวาท่อนี่ถ้าอยากได้ตัวนี้ก็ได้นี่เพราะว่าตัวนี้มันมาสวยแล้วก็แค่ตัดตรงนี้ใหม่แล้วก็ตัดตรงถ้าไม่เอาตัวนี้ก็ ท่อเหรียญให้ใหม่ได้
ครับ
แต่ว่าท่อตัวนี้ไม่ธรรมดานะเฉพาะขายท่อตัวนี้สี่พันห้า
อื
ท่อนี้มามามากับมันมากับบริษัทท่อนี้มาจากนอกเลย
ม ตัวนี้จะดังเพราะมาก
ใช่ครับตัวนี้นิ่มตัวนี้เครื่องนิ่มมากเลยตัวเนี้ยที่ที่เขาผลิตมา มันจะมาเป็นรถใส่ ใส่เรือมา
อืมอืม
เป็นมาทั้งคันเลยนะเป็นมาทั้งชุดพวกนี้ทั้งชุดมา มันนี่มาประกอบไทยนะหมายถึงว่า หมายถึงว่าชุดคางหมูชุดเครื่องชุดเกียร์ฝั่งท้ายสะโพกนี่มันมาเป็นคันเลยเขาประกอบมาจากนอก
ครับ
แต่ถ้าเป็นห้าหกหนึ่งศูนย์ เอส ที่ตัวนั้นมันมันเขาเขาจะ มันจะมาท่อน คางหมูท่อนหนึ่งเครื่องท่อนหนึ่งเกียร์ท่อนหนึ่งท้ายท่อนหนึ่งแล้วมาประกอบที่ไทยแต่ตัวที่เขาประกอบจากนอกเป็นมาทั้ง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 คันเลย
ครับ
เราแค่มาใส่พวกคานพวก อันนี้ที่หลัง
ครับ
เนี่ยตัวนี้ตัวปีตัวนิวฮอลแลนด์ปีเก้า เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเนี่ยพวกนี้มันจะประกอบมาจากนอก
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านใดสนก็ทักมานะ
ครับผม
มาจองได้หกหกสี่ศูนย์ตัวนิวคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทส่งฟรีทั่วประเทศรายการเช็คตามนั้นเลย
ครับผม
ทักมาศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก และที่ครับรถคันนี้ออกมาจากเมืองทองนะ
ครับ
ออกจากนี่ยังไม่ลบเลยนี่ยังเจอฝากระเป๋าก็ยังเจอนี่ เนี่ยบริษัทเมืองทองร้อยเอ็ดตัวแทนจำหน่าย
ครับ
รถป้ายแดง ทักมานะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของบ่าวช่อง YouTube
บ่าวเมืองศรี วี สอง
อ่า YouTube บ่าวเมืองศรี วี สอง ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้วันนี้ขอกราบสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม